สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา แปดโมงครึ่งนะคะ SAO UDON in Swiss ก็มีเรื่องที่จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโควิดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นิดหน่อยค่ะ สำหรับที่เกี่ยวกับทางร้านนะคะ ในทางร้านของร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยายังสามารถเปิดขายในรูปแบบของการ Take Away ได้ต่อไปค่ะ แต่ในส่วนของร้านอาหารนะคะ ลูกค้ายังไม่สามารถเข้ามาใช้บริการหรือว่านั่งรับประทานในร้านได้ค่ะ ก็ต้องรอกันไปอีกค่ะ อันนี้คือผลประกาศของ ทางราชการนะคะ ทางอำเภอทางบุนเดสลาดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มีใจความสั้นๆว่าร้านรวงสามารถเปิดต่อไปได้ปกติค่ะ แต่ว่าร้านอาหาร ยังไม่สามารถเปิดได้ Take Away สามารถเปิดได้ปกติค่ะ แล้วก็ถ้ามีการจัดปาร์ตี้ในครอบครัวสามารถจัดได้ไม่เกินสิบคนค่ะ เมื่อคืนนี้ SAO UDON in Swiss ก็เห็นเพื่อนบ้านข้างร้านเนี่ยจัดปาร์ตี้กันค่ะ ก็เขาคงจะดีใจนะคะที่ได้พบปะสังสรรค์กันค่ะ แต่ก็อยู่ในกลุ่มของพวกเขาค่ะ กลุ่มเล็กๆค่ะ ก็แอบมองดูนิดนึงค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ SAO UDON in Swiss ก็คิดว่าไม่ว่าจะโควิดหรือไม่โควิด ชีวิตของเราก็ต้องดำเนินต่อไปค่ะ ใช่ไหมคะสำหรับเช้านี้นะคะ กาแฟสักแก้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ มันเป็นช่วงของโควิด การจะทำอะไร การจะริเริ่มทำอะไร มันก็อยู่ในเรื่องของ อัตราการเสี่ยง จะคิดว่าเสี่ยงก็เสี่ยง จะคิดว่าไม่เสี่ยงก็ไม่เสี่ยง บางครั้งวิกฤตก็เป็นโอกาสได้เสมอค่ะ SAO UDON in Swiss เป็นคนที่พยายามที่จะคิดอะไรในแง่ดี มองอะไรในแง่ดีค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราสบายใจค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างๆนี่นะคะ เห็นไหมคะว่าจะมองเห็นว่ามีชั้นว่างค่ะ SAO UDON in Swiss กำลังเตรียมการค่ะ เตรียมการนำสินค้าผลิตภัณฑ์ ของ ซี บี ดี Cannabis ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จะทำการ เพิ่มปริมาณการขายค่ะ จากที่เราเคยวางขายนิดหน่อย หมายถึงเหมือนกับว่าทดลองขายนะคะ ก็คิดว่ามันมียอดขายที่น่าพอใจ เหมือนกับเราเอามาวางไว้แบบโชว์ๆนะคะ แต่ก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าค่ะ ในช่วงโควิดนี้มันก็ทำอะไรได้ไม่มากในเรื่องของร้านอาหารใช่ไหมคะ เราก็สามารถทำได้แต่ Take Away SAO Udon in Swiss ก็เลยมีไอเดียว่ามิฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราเพิ่มยอดขายค่ะ SAO Udon in Swiss กำลังจะเพิ่มยอดขายด้วยการนำผลิตภัณฑ์สินค้า cannabis กัญชงกัญชา cannabis เพื่อสุขภาพสมุนไพรค่ะ จะนำมาวางขายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ถ้าจัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว SAO Udon in Swiss จะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้วันอาทิตย์ ก็ขอเป็นขอให้เป็นวันหยุดพักผ่อน สบายๆนะคะ แต่ว่า SAO Udon in Swiss ก็ไม่สบายหรอกไม่ได้สบายไม่ได้หยุดหรอกค่ะ เพราะว่าจะต้องปรับปรุงร้านจัดร้านใหม่ค่ะ เอาไว้ติดตามรับชมในคลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็นวันพักผ่อนที่สวยงามแล้วก็สบายๆ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ